วันนี้ ผมก็ไปเลยนะ
หลาย พระพุทธเจ้าก็กลับมา สำหรับทางคณะกรรมการเอาเตรียมถุงไว้นะครับเตรียมถุงไว้ใส่พระพุทธเจ้าก็จะ
สวัสดีค่ะญาติธรรมที่รักค่ะ สถานธรรมพุทธคารุการาม กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะ ขณะนี้หลวงพ่อมานพพุทธคารุโต นำเหล่าคณะภิกษุสงฆ์บิณฑบาตยามเช้า
สำหรับน้องนั่งหางเครื่องนะครับตื่นได้ลูกเด้อ
ในตลาดสด ในเมืองอำนาจ
ตื่นไปตรงกับคุณเจ้าเข้ามายาวเลยครับผม
นำภาพบรรยากาศมาให้ญาติธรรมได้ร่วมสาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ
ค่ะที่เอาขนมไปให้ค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
รับพิธีการต่อไปนะครับเด้อ น้องนั่งหางเครื่องนั่งดนตรี เตรียมมาได้ลูกเด้อ
คุกกันก่อนบอกคุกกันเนาะ
ถ้าก่อนตัวเข้ามาเพื่อนบ่ทันนอนเด้ เสร็จสิ้น พิธีตักบาตรแล้วก็คือที่เป็นพิธีการของ นายกนะครับนายกเทศมนตรีของเฮาก็จะเป็นการที่โดย บอกทีมงานเลขา สททุกคนครับ เป็นคณะกรรมการ บอกพ่อแม่พี่น้องหลังจากนั้นก็คือหมอลำห้องสียาวนะครับเนาะ ยาวหอด3 โมงเก่าก็อาจจะเหตุที่เรา เพราะว่าเป็น สัญญากันตี 2เพิ่นก็ เลื่อยมาอยู่เลื่อยมาอยู่เพิ่นก็ที่เห็นใจเฮาอยู่ที่ เห็นใจเฮาอยู่ดอกเนาะ
แม่ก็เดี๋ยวทำงานทำงานได้ที่แม่ นะครับทำงานได้ที่แม่เดี๋ยวจะวนมา ครับแม่ ค่อยๆเดินมาแม่
สาธุบุญกับญาติธรรมที่ร่วมใส่บาตรเช้านี้ทั้งใกล้ทั้งไกลทั่วประเทศทั่วโลกค่ะ
ก็ได้ครับแม่ ครับครับ มีการไปต่อแถวอีกอะไรนะครับตั้งด่านหน้าเวทีนะครับสำหรับการขี่มารอตะบุญไฟบาท สำหรับการที่มารอทำบุญใส่บาตร ถอนรองเท้าว่างเลยตะกอนนะครับเด้อ ทำบุญตักบาตรเข้า
ขอขอบคุณพี่น้องครับสำหรับตัวนี้ยวุฒน้ำฟ้าทางเนาะครับเนาะ น้ำเนี่ย
แล้วเนี่ยมันจะมีซ้ายมือตรงเนี้ย
ปีนะครับเนาะ
ใช่
ขอบคุณพ่อพี่น้อง ชาวตลาดสดของเฮา ที่มีใจ
ซ้ายมือนี่เหรอ
ใช้ศรัทธารวมทำบุญในครั้งนี้เนาะครับเนาะ
แกตรงข้างหน้านั่นคือพระกำลังบิณฑบาตอยู่
คือเขาไม่ได้มนเราไง
เราไปทางนี้ซอกนี้นะ
เตรียมตัวแล้วครั้งนี้พี่นาพวกพี่นาสงกรานต์เตรียมไม้นะครับเด้อเตรียมไม้
งั้นเดี๋ยวไปบอกหลวงพ่อว่ามาซอกนี้
สงกรานต์ผู้ใดพอดปลูกไว้ปลูกไว้กับปลูกไว้ เพื่อจะใช้สงกรานต์อีกเทื่อนึง
มาซอกนี้ได้นะคะคุณแม่เราไปซอกนี้นะจะเป็นลำโพง น่าจะไปได้ ไปได้อยู่ค่ะ ไปได้ ไม่แน่ใจว่าไปได้ไปดูเมื่อกี้จะเป็นห้องเมื่อกี้เดินผ่านได้ได้ไหมได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะขอไปทางนี้ค่ะ
สำหรับตรงนี้นะครับ เอาต่อบุญเลยนะครับเด้อสำหรับ พระอาจารย์นะครับ วัดป่าพุทธการุการามตอนนี้ขณะนี้
เอาไปป๋องหนึ่งแล้วดิแต่ว่ากิน
แต่ว่าบิณฑบาตเพิ่มเติมอีกครับอีกประมาณ20กว่ารูปเท่ากับทำบุญต่อไปเลย
มันบ่ได้เด้ต้องจองกองมันไว้นะ
ไอ้ ผู้เพิ่นตายแล้วเราเป็นอะไรเราเป็น
นิมนต์ผ่านมาเลยครับอาจารย์ครับอาจารย์ทางวัดป่าพุทธการุการาม นิมนต์ผ่านมาเลยครับ
เอานิมนต์ผ่านเลย
รวมทั้งบุญต่อ นะครับอาจารย์
เขาบอกว่านิมนต์ผ่านทางนี้
วัดป่าพุทธการุการาม
นิมนต์ผ่านไปตรงโน้นเลย
การนิมนต์เข้ามาในตลาดเลยครับผมพี่น้องเข้ากันรวมทำบุญใส่บาตรต่อเลยนะครับ
สำหรับตัวนี้ก็คือ เป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนาะ พระอาจารย์เพิ่นก็ได้มาร่วม ตักบาตรนะครับเนาะขอเชิญนิมนต์เข้ามาทางในได้เลยนะครับเด้อ ถือว่าเป็นบุญเป็นผลาของตลาดสดของเฮาเนาะครับเนาะ ที่ได้ร่วมทำบุญภายในมื้อนี้ โซเฟอร์เด้อโซเฟอร์เด้อ
โซเฟอร์เดอร์วัดเทพมงคลครับ
วัดเทพมงคล
กับโมทนาสาธุพระอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับเฒ่าแก่ร้านกิติศักดิ์ไก่สดนะครับ สำหรับหน้าที่ทรงพระสงฆ์นะครับ ครับนิมนต์เลยครับสำหรับวัดป่าพุทธกรุการามพี่น้องเฮารวมทำบุญตักบาตรนะครับ สำหรับลูกศิษย์เพิ่นนะครับบอกเพิ่นเด้อ หลังจากเพิ่นบิณฑบาตแล้วก็ออกทางขวาด้วยครับเด้อนะครับออกทางขวาทางเวทีนะครับ เตรียมจัดถุงอาหารให้วัดเทพยารามวัดเทพมงคลวัดลาดธรรมชัยมงคลเด้อ นะครับ
ออกทางขวานี้เหรอ
อาหารที่ห้องใส่บาตรแล้วเอามาทิมนะครับเด้อเอาไปเลยครับ
เดี๋ยวบอกหลวงพ่อ
เอารถอยู่ฝั่งไหนครับไอ้โอ้ทั้งที่ทั้งด้านทิศตะวันออก คณะกรรมการเด้อจัดอาหารไปทั้งไอ้จัดเดี๋ยวห้องทำบุญตักบาตรแล้วนะครับวัดทิพยารามทางด้านทิศตะวันออกเด้อหุ่นทั้งธนาคารออมสิน นะครับ
เอาเลยค่ะผ่านได้ค่ะผ่านได้ค่ะ
โซเฟอร์นะครับโซเฟอร์วัดเทพมงคล
ก็เปิดครับ ถุงขนมนะครับเด้อถุง
ถือซอยเพื่อนแน่
ของทานถือซอยกันนะครับเด้อ
ท่านประธานวัดเทพมงคลนะครับอาหารถุงอาหารที่ล้นบาทแล้วนะครับเตรียมให้วัดเทพมงคล
เอาไปทางรถทางเพิ่นนะครับเด้อ
ครับโมทนาสาธุเด้อ ท่านอาจารย์ทั้งวัดเทพมงคล วัดหลักคำชัยมงคล วัดทิพยารามอโมทนาสาธุคณะพาอาจารย์วัดป่าพุทธการุการามนะครับ สาธุที่เราเอาในลำทำบุญคักคักเนี่ย ครับ
ไปของเพิ่นแล้ว